คุณน็อตมาพร้อมกับประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นตอนบวชย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบสอง ปีนี้ สองพันยี่สิบ ครับ ประมาณสัก แปด ปีที่ผ่านมา มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สี่กันเลยครับ สวัสดีครับคุณน็อต
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณน็อตตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ่าแถวปฏิพัฒน์ครับ
อยู่แถวแถวประดิพัทธ์สะพานควาย
ใช่
เออคุณน็อตกับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยังครับเนี่ย
ยังครับ
ปกตินี่ติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
เออแต่ก่อนฟังสดครับแต่ช่วงช่วงหลังๆนี้ก็คือเน้นฟังแห้งครับ
เน้นฟังแห้งนะ
ครับผม
อ่าแสดงว่าจอดับบ่อย <laughs> เลย
อ๋อ
เลยเลยไปฟังแห้งดีกว่า นะครับ
<laughs> ขาขาเครื่องครับขาเครื่องบ่อยมาก
มา <laughs> มาว่ากันถึงเรื่องนี้คุณน็อตครับย้อนกลับไปประมาณสักแปดปีที่ผ่านมาชื่อของวัดไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ครับ อ่าครับผม
วัดนี้อยู่ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด
อยู่ต่างจังหวัดครับ
อยู่ต่างจังหวัดที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับ
เออจริงๆระบุจังหวัดก็ได้ครับแต่ว่าผมไม่บอกแค่ผมไม่บอกตำบลกับอำเภอแค่นั้นเอง
อืม อ่ะจังหวัดอะไรครับ
อืม เอ่อขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเลยนะมาว่ากันถึงเรื่องนี้ไปเจอดีอะไรตอนบวชเชิญเลยคุณน็อต
ได้ เอ่อในปีสองพันสิบสองนะครับพอดีว่าน้องชายเนี่ยเขาลา ลาบวชเขาอยากจะบวชเขาก็เลยลากับที่ทำงานเขา
ครับ ครับ
จังหวะก็คือว่าอ่าทางที่ทำงานเขาให้ลาไปบวชได้พอดี
อืม
แล้วทีนี้ก็เลยเห็นว่าอ่ะผมก็ยังไม่ได้บวชทดแทนคุณพ่อแม่เหมือนกันก็เลย จัดบวชทีเดียวจะได้แบบ อ่าค่าใช้จ่ายจะได้น้อยลง
ครับ
แล้วก็คุณแม่เนี่ย เขาบอกว่า ถ้าบวชเนี่ยเขาอยากให้ไปบวชที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
ครับ
ซึ่งที่นั่นเนี่ยสมัยก่อนนะครับก็คือยังยังไม่ได้เจริญมากนัก
ครับ
ที่สำนักสงฆ์เนี่ยจะตั้งอยู่ บริเวณตีนเขาอะครับ
อืม
ถ้าเข้าจากทางถนนใหญ่ก็ประมาณสี่กิโลเมตร เส้นทางก็เป็นดินลูกรังถ้าช่วงแรกๆเข้าไปก็
ครับ
จะเป็นไร่นาชาวบ้านแต่ ถัดไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยป่าทั้งหมด
ครับ
ตัวสำนักสงฆ์นี่ก็คืออยู่กลางป่าเลย
ครับ
เอ่อสำนักสงฆ์เนี่ยครับผมต้องบอกก่อนว่าจะแบ่งออกเป็นสองส่วนก็ จะเป็นส่วนของฆราวาสที่นั่นจะมีหอฉันเก่ากับหอฉันใหม่ ส่วนที่สองจะเป็นเขตสงฆ์ก็คือพระอาจารย์กับกับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยท่านจะพำนักอยู่ที่นั่น
ครับ
อยู่ห่างจากส่วนแรกก็ประมาณสามสิบเมตรก็จะมีลานธรรมสำหรับพระทำวัดเช้ากับวัดเย็น
อืม
แล้วก็ใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของชาวบ้านในช่วงวันพระหรือไม่ก็งานปริวาส
ครับ
ตรงในส่วนส่วนนี้เนี่ย รอบๆอะครับรอบๆตัวลานธรรมเนี่ยก็จะมีกุฏิเอ่อเขาเรียกกุฏนะครับกระจายทั่วบริเวณ
ครับ อืม
ซึ่งบางกุฏก็จะอยู่ ในสภาพที่หลังคาหน้าต่างประตูแบบ คือมันชำรุดจนไม่สามารถเข้าไปอยู่ได้ละ
ครับ
ในระหว่างที่ ผมซ้อมขานนาคอยู่ที่สำนักสงฆ์นะครับ
อืม
ก็เลยลองเดินดูกุฏที่ เราอยากจะแบบเอ่อแบบหลังจากบวชแล้วเนี่ยเราจะเข้าไป เข้าไปเข้าไปใช้สำหรับจำวัด
ครับ
เพื่อก็เลยว่าเออไปทำความสะอาดก่อน
อา
แล้วก็ไปเจอกุฏอยู่กุฏหนึ่งครับห่างจาก ตรงลานธรรมเนี่ยประมาณยี่สิบเมตร
ครับ
แต่ว่า พอไปบอกพระอาจารย์เนี่ยท่านก็เปรยๆว่าเลือกได้เลยกุฏไหนก็ได้
อืม
มีเจ้าของทุกกุฏ
ครับ มีเจ้าของทุกกุฏ
ใช่
อืมๆ
มีเจ้าของทุกกุฏ
อืม
ท่านก็เปรยๆมา กุฏนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับก็คือมันตั้งอยู่ระหว่าง ลานธรรมกับจุดที่เป็นตาน้ำซึ่งตาน้ำตรงนี้ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นบ่อพญานาคเป็นทางขึ้นลงของพญานาค
ครับ อา อา
ตรงบ่อก็จะมีการสร้างรูปสักการะของ พญานาคเกล็ดทองสายวิรูปักษ์ไว้
ครับ
ตรงข้ามกับ กุฏิเนี่ยก็จะมีต้นไม้อยู่ซึ่งต้นไม้ต้นนี้เดี๋ยวผมจะเล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้ต้นนี้
ครับ
คืนก่อนวันบวชนะครับพ่อกับแม่แล้วก็เพื่อนคุณแม่กับครอบครัวเขาเนี่ย
อืม
เดินทางมาค้างคืนที่สำนักสงฆ์
ครับ
ตัวคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ย นอนอยู่ที่ หอฉันเก่า
อืม
ส่วนเพื่อนของคุณแม่เนี่ยเขานอนอยู่ที่หอฉันใหม่
ครับ
ปรากฏว่าตอนเช้าเนี่ยเพื่อนคุณแม่เขามาบอกว่า เมื่อคืนเนี่ย เขาเจอผีมาจับที่ขา
อืม
แล้วก็ตะคอกว่า เอาของกูคืนมา
อืม
ตอนหลังเนี่ยผมสอบถามพระอาจารย์ก็เลยทราบว่าผ้าห่มนะครับ
ครับ
ที่เพื่อนของคุณแม่เขาห่มนะครับ
อา
เป็นของคนในหมู่บ้านนะครับที่เขาเสียชีวิต
อา
แล้ว ทางญาตินะครับเขานำมาถวายให้กับสำนักสงฆ์
อา
ไว้สำหรับให้คนที่มาปฏิบัตินะครับได้ใช้
ครับ ครับ
แต่เพราะว่าเหมือนคนที่เสียชีวิตนะครับเขาห่วงของนะครับวิญญาณเขาก็เลยยัง
อา
ติดอยู่กับไอ้ตัวผ้าห่มเนี่ยครับ
อายึด
แต่สุดท้ายผมใช่
อืมยึดติด อืม ๆ ๆ
ใช่แต่แล้วทีนี้พอมีใครไปใช้ของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยมา รบกวนคือทวงของเขาคืนนะครับ
ครับ
แต่สุดท้ายผมไม่ทราบว่าไอ้ผ้าผืนนั้นเนี่ยอาจารย์ท่านยังเก็บไว้หรือเอาไปจัดการอะไรต่อครับ
อืม ๆ
แต่เป็นที่รู้กันว่าตัวหอฉันใหม่เนี่ย ล่ำลือกันว่าดุ
ครับ ๆ
ครับเอ่อกลับมาที่งานบวชนะครับ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีผมกับน้องก็ เอาของต่างๆเนี่ยพวกเครื่องอัฐบริขารไปเก็บที่กุฏ
อา ครับ
แล้วก็เริ่มหัดท่องบทสวดมนต์ที่จำเป็นจะต้องใช้ในงานพิธีต่างๆเพราะว่า
อา
อาจารย์บอกว่าให้รับกิจนิมนต์เลย
ครับ
ทุกอย่างก็ปกติดีจนกระทั่ง ถึงวันพระครับ
ครับ
ซึ่งวันพระแรกหลังจากที่ผมบวชในคืนนั้นเนี่ยมันเป็นคืนจันทร์เต็มดวง
ครับ
ทำให้พอจะมองเห็นอะไรที่อยู่ข้างนอกได้บ้าง
อืม
ขณะที่จำวัดอยู่เนี่ยผมรู้สึกตัวตื่นขึ้นเพราะว่าผมได้ยินเสียงเหมือนมีของอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ตกใส่หลังคา
ครับ
จากนั้นก็เป็นเสียงดังตุ๊บที่พื้น
อาอา
ตามด้วยเสียงย่ำใบไม้
ครับ
ดังแกรบ แกรบ
อืม
แกรบ มันเริ่มจากทิศทางที่อยู่ทาง กำแพงที่อยู่ทางปลายเท้าผมก่อน
ครับ
แล้วก็ค่อยๆวนมาทางหน้ากุฏิ แล้วก็ผมคิดว่า ถ้าเป็นไก่เนี่ยที่วัดมันมีไก่เนี่ยไก่ป่านนี้มันก็น่าจะนอนกันหมดแล้วซึ่งมันไม่น่าจะมาย่ำหาอะไรตอนกลางคืน
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าหรือจะเป็นชาวบ้านเขาขึ้นมาส่องกบส่องเขียดฝนก็ไม่ตก
อืม
หรือชาวบ้านหาของป่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้ว เดินย่ำใบไม้เนี่ยเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอเหมือนแบบคนเดินจงกรมอะครับ
อืม ๆ
ค่อยๆมาทางทิศไอ้กำแพงตรงหัวนอนผมอะครับ
ครับ
กำแพงฝั่งนั้นเนี่ย มันเป็นผาลาดชันนะครับซึ่ง ไม่มีทางที่จะเดินไม่มีทางที่จะเดินได้ที่แบบ
อืม ๆ
พอแล้วทีนี้เนี่ยผมก็คิดว่าอืมเดี๋ยวต้องผ่านตรงหน้าต่างฝั่งขวามือผมแน่นอน
ครับ
ผมก็เลย หรี่ตามองตรงนั้นเพื่อดูว่า เป็นอะไรกันแน่
อืม
แล้วผมก็เห็นว่ามันเป็นเหมือน ลักษณะของคนนะครับ
ครับ
เป็นห่มผ้าสีขาวๆ
อุ๊ย
แต่ว่า ไม่มีหัว
อา
คือเดินผ่านหน้าต่างตรงนั้นซึ่งไอ้ฝั่งหน้าต่างตรงนั้นนะครับพี่แจ๊ค
อา
มันก็เป็นทางเป็นหน้าผาเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งมันไม่มีซึ่งมันไอ้ตัวหน้าผาเนี่ยมันติดอยู่กับกำแพงเลยมันไม่มีที่ให้คนเดินนะครับ
ครับ
โอ้ผมนี่ตอนนั้นคือหัวแบบชาแล้วขนลุกเลยรู้เลยว่าไอ้คำว่าขนลุกนี่มันเป็นไง
อา
แล้วก็ นึกได้อย่างเดียวคืออ่าในเมื่อพระอาจารย์บอกว่าทุกที่เนี่ยเขามีเจ้าของโอเคถ้างั้นเราแผ่เมตตาแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แป๊บเดียวเท่านั้นเองพี่แจ๊ค
ครับ ครับ
เสียงเงียบ
อืม
ใช่ผมก็เลยคิดว่าเอาแล้วมาตั้งแต่วันแรกรับน้องซะแล้ว
ครับ
ครับ เอ่อ จริงๆเนี่ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ท่านก็ท่านก็เกริ่นๆไว้บอกว่า
อืม
แน่นอนว่าพระใหม่เนี่ยมีมาให้เห็นแน่นอน
ครับ
ผมแต่ผมก็ไม่คิดว่าจะมาในสภาพไร้หัวแบบนั้น
อืม ๆ มาโหดไป
ใช่ใช่ใช่
เออ ๆ
แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อ เอ่อหลังจากนั้นนะครับ ทุกวันที่หลังจากทำวัดเย็นเสร็จแล้วผมกลับเข้ากุฏินะครับ
ครับ
ผมก็ต้องมานั่งสมาธิกับแผ่เมตตา เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับดวงจิตบริเวณสำนักสงฆ์เนี่ยเพิ่มครับ
อืม
แล้วก็อธิษฐานจิตว่าเออขอแบบ อย่าอย่ามารบกวน คือมาแค่เสียงได้แต่อย่ามาให้เห็นแบบนั้นอีกโอ้โหไม่ไหว
ครับ
ไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าผมต้องอยู่ที่นั่นประมาณ
อา
เดือนนึงอะครับ
ๆ ครับ
หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยทางสำนักสงฆ์ก็จะมี เอ่อเตรียมงานวางศิลาฤกษ์เจดีย์ครับ
อืม
พระกับชาวบ้านก็มาช่วยกันเตรียมสถานที่ ซึ่งก่อนวันงานเนี่ยผมก็ ไป หางหญ้า
ครับ
ตามทางที่แบบว่าจะไปศาลของเจ้าป่าเจ้าเขาที่ชาวบ้านเขานับถือกันนะครับเพื่อที่วันพิธีเนี่ย
อืม
ชาวบ้านเขาจะได้นำเครื่องสักการะเนี่ยไปถวายเพื่อบอกกล่าวก่อนจะเริ่มพิธี
ครับ
ในวันก่อน วันพิธีเนี่ย ตอนทำวัดเย็นเนี่ยพระอาจารย์ให้ มีเพิ่มบทสวดมีอีกบทหนึ่งคือบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร
อืม
จากนั้นท่านก็ให้นั่งสมาธิ แล้วก็พาเดินจงกรมเป็นครั้งแรกตั้งแต่บวชเลย
ครับ ครับ
ประมาณช่วงหลังพระอาทิตย์ตกดินครับ แล้วท่านบอกว่าท่านจะถือไฟฉายไว้
อืม
นอกนั้นพระรูปอื่นที่เดินตามท่านเนี่ยท่านไม่ให้ถือไฟฉายเลย
ครับ
แล้วท่านก็พาเดินเลาะตามชายป่าไป มืดมากคือต้องสังเกต ชายผ้าเหลืองสีกาของพระรูปที่อยู่ข้างหน้าอย่างเดียวเท่านั้นเอง
อืม
แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆสักพักหนึ่งท่านก็หยุด ซึ่งตรงหน้าท่านนะครับ มันเป็นจุดที่ ชาวบ้านเขาทิ้งศาลพระภูมิเก่าไว้อะครับ
ครับ
ตรงนั้นทั้งหมดเลย แล้วท่านก็ให้ยืนเรียงหน้ากระดาษเลย แล้วก็ท่านให้ตั้งจิต
อา
แล้วก็แผ่บุญ เพราะว่าผมมาถามท่านทีหลัง ท่านบอกว่าทุกครั้งที่มีงานบุญใหญ่
ครับ
หรือว่ามีการปริวาสบวชเนกขัมมะพ่อขาวแม่ขาวอย่างเงี้ย ท่านจะต้องมาบอกกล่าวดวงจิตที่นี่ก่อน
อืม
เพื่อที่แบบว่า เพื่อให้งานที่จะ เอ่อเกิดขึ้นเนี่ย ผ่านไปได้อย่างราบรื่นไม่มีปัญหา
ครับ
เอ่อหลังจากทำวัดเย็นเสร็จเนี่ย อาจารย์บอกว่า วันนี้สวดธรรมจักร
อืม
พรุ่งนี้ก่อนพิธีจะเริ่ม ฝนจะตก
อืม
ผมกับน้องก็โอสงสัยไม่ได้โหอากาศร้อน
ครับ
เมฆก็ไม่มีทั้งวัน
อา
แล้วมันจะมีฝนพรุ่งนี้เหรอ
ครับ
พอแยกย้ายกันไปจำวัดนะครับ คืนนั้นเนี่ย ผมก็ฝัน เห็นเป็นแม่ใหญ่หรือว่าคุณยายท่านหนึ่งครับ
ครับ
ใส่ชุดไทยเหมือนกับชุดนางรำเลย ตัวผ้านี่เป็นสีแดงเหมือนสีหมาก
อืม ครับ
ขอบผ้านี่จะเป็นเขียวใบตองปักด้วยพวกด้ายเงินด้ายทอง ผมแกจะสั้นๆหยิกๆเหมือนเหมือนเหมือนแม่ใหญ่ต่างต่างจังหวัดนะครับ ผมสั้นๆเลยติดหูมานิดนึง แล้วยิ้มยิ้มมาเลยครับ
อืม
แล้วในมือเนี่ย ท่านก็ยื่นออกมาข้างหน้าเป็นขนมสีเหลืองๆคล้ายๆขนมตาลนะพี่แจ็ค
ครับ ๆ
แต่ว่าตัวขนมตาลมันแปลกตรงที่ว่ามันใส่มาในใบตองที่เป็นกรวย
อา
แต่ทันทีที่แบบว่าผมกำลังจะเอื้อมมือไปหยิบเนี่ย ก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับใส่ชุดแบบเดียวกับคุณยายเลย
อา
ใช่ปรากฏตัวขึ้นมา
อา
แล้วผู้หญิงคนนั้นนะครับ เขามีว่าผมหยิกเหมือนกันเหมือนกับคุณยายเลยแต่ว่าผมเขายาวทิ้งลงไปข้างหลัง
ครับ อืม
ยังไม่ทันที่ผมจะได้สงสัยเลยครับว่าเขามาเพื่ออะไร
ครับ
ผมได้ยินเสียง เหมือนดังก้องเลยครับอยู่ในหัวว่า
อา
ฝากเขียนแผ่นทองด้วยนะ
โอ๊ยฝากเขียนแผ่นทองด้วยนะ
ใช่เวลาเวลาเราวางศิลาฤกษ์เจดีย์พี่แจ็ค
เออเออ
มันจะต้อง ต้องมีอ่าเขาจะมีการเขียนแผ่นทองใช่ไหมพี่แจ็ค
ครับ ครับ
ใส่ลงไปในศิลาฤกษ์
อืม
นั่นแหละครับ เขาบอกว่าฝากเขียนแผ่นทองด้วยนะ
อืม
ฝากไม่พอพี่แจ็คเขาสะกดให้ด้วยเป็นภาษาไทยเลย
สะกดหมายถึงว่าชื่อเขาอะเหรอ
ใช่ครับ
อุ๊ย เออ
เขาก็จะบอก สระโอ
เออๆเออ
สอเสือ พอสำเภา
เออ
นอเนน
อืม
พอจบนอนเนนเท่านั้นอ่ะ ผมมาตื่นขึ้นเลย
เออ
ตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บ แป๊บเดียวเท่านั้นเองพี่แจ็คไอ้ระฆังตีบอกเวลาทำวัดเช้าอะดัง
ครับ
ใช่ คือตอนแรกอ่ะเอ๊ะ คนอะไรผู้หญิงทำไมชื่อโสพลพระอาจารย์ท่านก็ใช่ใช่แต่พระอาจารย์ท่านบอกว่า
ชื่อโสพลเออ ครับ
ถ้าอ่านอ่านเป็นบาลีเนี่ยจะชื่อว่าโสภณะที่แปลว่างาม
อ๋อโสภณะครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็คือมันก็เลยบอกเออเออก็น่าน่าน่าจะใช่
ครับ
แล้วก็ตอนเช้าอ่ะพี่แจ๊คก่อนพิธีเริ่มเพียงไม่นานนะครับ
ครับ
ฝนก็ตกลงมาจริง
อย่างเหมือนที่พระอาจารย์บอก
ๆใช่ครับ
เออเออเออ
ฝนตกลงมาจริงๆ
ครับ
แล้วก็ วันนั้นนี่ก็จะเกิดเรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า แม่ใหญ่กับชาวบ้านที่นำเครื่องสักการะอาหารคาวหวานนะครับขึ้นไปที่ถ้ำบนเขาอะครับ
ครับ อืม
เขากลับมาเล่าให้ฟัง ก็คือที่ที่สำนักสงฆ์เนี่ยครับบนเขาจะมีถ้ำอยู่ด้วย
ครับ
เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ที่ชาวบ้านเขา นับถือกัน
อืม
ระหว่างทางก็มีรอยพุทธบาทสามรอยผมเคยขึ้นไปอยู่แต่ขึ้นไปต้องไปช่วงหน้าแล้ง
ครับครับ
ในช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าถึงถ้ำนี้ด้วย
อา อาอย่าลง detail เยอะนะ
ครับครับครับได้ครับ
คุณน็อตนะอืมๆๆ
ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังครับว่า
ครับ
ระหว่างที่เขาหาบเครื่องสักการะขึ้นไปบนเขาอะครับพี่แจ็ค
อาๆ
จู่ๆอะครับ มันมีเสียงดนตรีไทยอะครับดังมาตามตามลมแต่ทิศทางอะมันมาจากบนเขา
ครับ
เออเลยบอกว่า โอ้เนี่ยไม่ต้องขึ้นไปบอกแล้วมั้ง
อืม
โอ้เขาแห่ประโคมดนตรีขนาดนี้แสดงว่าเขารู้แล้วล่ะ
อาๆ
ใช่แต่สุดท้ายก็คือชาวบ้านเขาก็ต้อง ต้องขึ้นไปอยู่ดี
ครับ
ช่วงพิธีกรรมก็ ผ่านไปได้ด้วยดีครับผมก็เขียนแผ่นทองใส่ให้เขา
อืม
โอเคไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้ หลังจาก งานวางศิลาฤกษ์เสร็จเนี่ยก็จะต่อด้วยงานปริวาสต่อ
ครับ
ทีนี้ผมได้สนทนากับแม่ใหญ่ท่านหนึ่ง แม่ใหญ่ท่านนี้เนี่ยท่านบอกว่า มีอยู่ปีหนึ่งที่ท่านมาบวชนะครับ
อืม
แล้วช่วงที่พระอาจารย์ท่านปล่อยให้เปลี่ยนอ่าพักเปลี่ยนอิริยาบถเนี่ย
ครับ
ท่านบอกว่าท่านเห็นแม่ขาวสองท่านเนี่ย เดินไปทางบ่อพญานาค
อืม
แล้วท่านก็เลยเดินตามไปด้วยแต่ทีนี้เนี่ยพอถึงตรงกุฏผมอะครับ
ครับ
ที่ผมบอกว่ามีต้นไม้อยู่ใกล้ๆกุฏผมอะ
อืม
แม่ขาวสองท่านเนี้ย เดินหายเข้าไปในต้นไม้นั้นต่อหน้าต่อตาแก
อืม อืม
แล้วแกก็เดินตามมาคนเดียวแกก็หันหลังกลับแล้วก็ค่อยๆ เดินกลับไปที่เดิมเลยบอกโอ้ แม่ใหญ่
ครับ
โอ้เล่าอย่างนี้แล้วกุฏผมอยู่นั่นเนี่ยนะ
เออ ๆ เหมือนโดน บิ้วอะ
เออเหมือนโดนบิ้วเลย
<chuckles> เออ
ใช่
ๆ ครับ
แล้วก็ผมคิดในใจบอกโอ้โห อย่างนี้เลยนะที่เขาเรียกว่ารู้มากทุกข์มากไม่รู้ไม่ทุกข์เลย
อืม ครับ
พอหลังงานปริวาสเนี่ยมันมีอยู่วันหนึ่งที่พระอาจารย์ท่านไม่อยู่ท่านไม่อยู่ที่สำนักสงฆ์น้องชายกับเณรอีกรูปหนึ่งก็ลงไปที่หมู่บ้านก็
อา ครับ
จะเหลือผมกับหลวงพี่อีกสองท่าน
อา
อืมขณะที่ ผมกวาดลานธรรมอยู่ครับพี่แจ๊คจู่ๆอ่ะผมได้ยินเสียงคล้ายเสียงสวดมนต์
ครับ อืม
ก็เลยลองเดินไปดูว่าเออหลวงพี่ท่านไหนสวดมนต์อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเสียงมันลอยมาตามลม
ครับ ครับ
พอไปดูปรากฏว่าหลวงพี่ทั้งสองท่าน ไม่ได้สวดครับ
อืม
แล้วผมยังได้ยินเสียงสวดนั้นอยู่ผมก็เลยถามว่าหลวงพี่หลวงพี่ได้ยินเสียงคนสวดมนต์ไหม
ครับ
บอกไม่ได้ยิน ผมก็เลยกลับมาที่ลานธรรมซึ่งเป็นจุดที่ผมได้ยินชัดมากที่สุด
อา
แล้วก็พยายามหลับตา ฟังดูว่า มันบทสวดอะไร
ครับ
ก็ได้ยินเป็นเพียงแค่คำสั้นๆนะครับ
อา
ก็จะสวดประมาณตันตะเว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 
ๆครับ ครับ
ใช่ก็จะสวดอยู่ประมาณนี้
อืม
ซึ่งในช่วงที่ผมบวชอยู่อ่ะผมไม่สามารถหาคำตอบได้แต่ว่าหลังจากหลังจากที่ผมสึกออกไปเนี่ยผมได้เจอคนคนหนึ่ง
ครับ
เขาบอกว่าเป็นชื่อของพญานาคที่อาศัยอยู่ที่เขาลูกนั้นเป็นพญานาคที่
อืม
อยู่ตามภูเขาอะครับ
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่า เรามีบุญสัมพันธ์กับเขาเขาเลยให้ได้ยินก็คือเหมือนประมาณว่าเราบวชแล้วอยากให้อุทิศบุญให้กับเขาด้วยเขาถึงบอกชื่อมา
อืม ครับ
ก็หลังจากสึกไปเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้กลับกรุงเทพนะพี่แจ๊ค
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็ยังไม่มารับ ผมก็ เราก็ไม่อยากจะนอนกุฏอะเพราะกุฏของพระเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจมานอนที่หอฉันใหม่แต่ว่าเป็นคนละห้องกับที่เพื่อนคุณแม่เขาเจอครับ
ครับ
เราก็สวดมนต์แผ่เมตตาตามปกติแล้วก็บอกว่าเออเราขอนอนที่นี่นะสักสองสามคืน
อืม
แต่ก็ยังไม่วายพี่แจ็ค พอผมหลับไปเนี่ยสักพักหนึ่งอ่ะผมรู้สึกเหมือนมีคนมาบีบข้อมือครับ
ครับ
แล้วพอลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเงาสีดำๆ
อา
ค่อมตัวเลย
ครับ
ถ้าถามว่ากลัวไหมตอบเลยว่าโอ้กลัวมากพี่แจ็ค
อืม
คือระยะประชิดขนาดนั้น
ครับ
แต่ว่านึกจู่ๆเนี่ยมีเสียงพระอาจารย์เนี่ยท่านดังเข้ามาว่า วิญญาณทั้งหลายเนี่ย เขาไม่มีกายสังขาร
ครับ
ยิ่งกลัวเนี่ยเขายิ่งมีกำลังมาก
อืม
ให้ตั้งสติแล้วอย่าสวดคาถาไล่ผี
อืม
ถ้าอยู่ในที่ของเขายังไงก็สู้เขาไม่ได้
ครับ
ให้ใช้วิธีแผ่เมตตาและอุทิศบุญกุศลให้จะดีที่สุด
อืม
ผมก็เลย ทำตามเหมือนตอนเรานั่งสมาธิอ่ะพี่แจ็ค
ครับ ครับ
แล้วก็ พอเราแผ่อุทิศบุญไปให้ปุ๊บหลุดเลยพี่แจ็ค
อา
หลุดทันที
ครับ
ก็เหมือนประมาณว่า เช้าขึ้นมาผมก็เล่าให้พระอาจารย์ฟังท่านก็เลยบอกอ๋อเขาทิ้งท้ายก่อนกลับกรุงเทพ
ครับ อืม ๆ
แล้วทีนี้ ผมก็คิดว่าเรื่องเออน่าจะจบแล้ว
ครับ
กลับมาที่กรุงเทพนี่ผมก็นั่งดูรูปงานบวชในโน้ตบุ๊กในเปิดโน้ตบุ๊กดู ระหว่างนั้นนะครับก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลูกค้าที่ร้านเนี่ยแหละ
อืม
จู่ๆเขาซื้อของเสร็จพี่แจ็คเขาเดินเข้ามาหา
อืม
ผมก็เลยสงสัยเขาก็ถามบอกว่านั่นรูปอะไรคะ
ครับ
อืมผมก็เลยตอบว่าอ๋อรูปงานบวชครับ
อืม
ซึ่งในรูปก็เป็นรูปที่ผมถ่ายกับพ่อกับแม่ที่อยู่ตรงหอฉันเก่า
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นก็เลยถามว่าที่วัดเป็นที่พญานาคใช่ไหม
ครับ
ผมก็เลยบอกว่า ใช่ครับ
อืม
แล้วเขาก็ถามต่อว่า มีถ้ำบนเขาด้วยใช่ไหม
ครับ
เลยบอกว่าครับเคยไปเหรอครับเขาบอกไม่เคยไปหรอกแต่เห็นผ่านภาพ
อืม ครับ
แล้วเขาบอกอีกว่าที่นั่นน่ะ ถ้าอยากเห็นอะไรดีๆให้ไปปฏิบัติธรรมในถ้ำข้างบน
อืม ครับ
แล้วจะเห็นอะไรดีๆหลายอย่าง ถ้า ในถ้ำนั้นน่ะ มีตาน้ำอยู่ ในคืนพระจันทร์เต็มดวง
อืม
ถ้าอธิษฐานจิตแล้วมองลงไปเนี่ย จะเห็นเมืองบาดาลที่อยู่ข้างล่าง
ครับ
ผมก็เลยบอกไปว่าโอ้เข้าไม่ได้หรอกครับเพราะว่า ถ้ำมันปิดทุกวันนี้ก็ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้
อืม ครับ
ผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่าก็ไม่แปลกหรอก
อืม
เพราะว่าข้างในมีอัฐบริขารทองคำของเจ้าเมืองบาดาลอยู่
ครับ อื
เพราะว่าพญาพญานาคที่นั่นน่ะ
ม
เขาบวชถือศีลด้วย
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นผมคุยกับเขานิดหน่อยครับแล้วพอเขาไปผมก็ยังแปลกใจอยู่เลยพี่แจ๊คว่าเขารู้ได้ยังไงเพียงแค่เห็นแค่รูปแค่นั้นเองอะ
อืม ครับ
หลักๆก็มีประมาณนี้ครับพี่แจ๊คแต่อ่า
อืม เดี๋ยวนะ ถ้าอืม ๆ ๆ ๆ แต่อะไรครับ
อืม เอ่อจะมีเรื่องสั้นที่พระอาจารย์เล่าให้ระหว่างธุดงค์นะครับ
อืม
นิดหน่อยแค่นั้นเอง
ครับ ได้สิ ต่อสิ
คือได้ได้ได้ก็คือ ตัวพระอาจารย์นะครับ แต่ก่อนท่านจะเป็นหัวหน้านำคณะธุดงค์
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยท่านก็ไปกับพระอีกสองสามรูป
อืม
ไปกำหนดจุดไว้ว่า ในป่าเนี่ย อ่ะตรงเนี้ย เหมาะสำหรับจะเป็นจุดที่ใช้ปักกลด
ครับ
ก็คุยกันเสร็จสรรพเรียบร้อย ทีนี้พอถึงวันที่ท่านต้องไปธุดงค์เนี่ยท่านไม่ได้แบบไปแบบคณะเดียวนะพี่แจ็ค
อืม
ท่านแยกกันไป
ครับ
แยกกันไปคนละทิศคนละทางแต่ให้ไปเจอกันที่จุดนั้น
อืม
ปรากฏว่าพอท่านไปถึงที่นั่นนะพี่แจ็ค
ครับ
ไม่มีกฎเลยสักกฎพระสักรูปก็ไม่เห็น
อืมอืม
สักพักหนึ่งท่านก็มองหาก็มีพระ อีกรูปหนึ่งเนี่ยท่านมาบอกว่า เออท่านเราไปปักกฎกันอยู่ตรงโน้นซึ่งห่างออกไปอีกพี่แจ็ค
ครับ อา
ปรากฏว่าตกคืนนั้นเนี่ยมันมีเสียงลอยมาตามลมเลยว่า
อา
ท่านเป็นภิกษุ ทำไมถึงตบัดสัตว์ไม่รักษาสัจจะ
อา
ท่านบอกว่าจะมาปักกฎที่นี่
ครับ
พวกผมก็เตรียมต้อนรับเต็มที่
อืม
อืมท่านก็เลยตอบไปว่า เอ่อในเมื่อท่านเห็นเราเนี่ยท่านก็อนุโมทนาบุญได้
อืม ครับ
แต่เสียงนั้นเขาตอบกลับมาว่า ไม่ได้
อา
พวกที่อยู่ที่นั่นน่ะ เขาไม่ยอม
ครับ
ครับก็คือท่านอธิบายเหมือนประมาณว่า ดวงจิตนะครับพออยู่ในป่าครับ
อืม
เขาอยากได้บุญกุศลอยู่แล้วแต่ทีนี้เหมือนห่วงที่ห่วงทางอ่ะพี่แจ๊ค
ครับ อืมอืม
อยู่เขตนึงอ่ะไปรับบุญกุศลข้ามเขตไม่ได้ สุดท้ายท่านก็เลยบอกว่าตัดสินใจแก้ปัญหาครับ แบ่งพระธุดงค์ออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งปักอยู่ที่เดิมส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไปปักที่จุดเดิมที่ท่านบอกครับ
ครับ อืม ครับ
ตัดปัญหาปณีประนอมทั้งสองฝ่ายเรื่องก็มีเท่านี้ครับพี่แจ๊ค
อืม เออ เท่ากับว่าเรื่องที่คุณน็อตเล่าให้พวกเราได้ฟังกันเนี่ยสรุปออกมาได้ประมาณนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับภายใน วัดป่าสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนั้นเนี่ยเขาเหล่านั้นรับรู้ได้รับผลบุญ จากสิ่งที่
ใช่ครับ
คุณน็อตทำเดี๋ยวนะตอนที่ตัดสินใจไปบวชตอนนั้นคือเราตั้งใจอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้แค่จะบวชเพราะให้บวชผ่านๆไปอ่ะแม่อยากให้บวชพ่ออยากให้บวชอย่างนั้นไม่ใช่ถูกไหม
ใช่ครับไม่ไม่ได้แค่บวชผ่านๆไปแต่
เออ เนี่ยดี
บวชแบบจริงๆจังๆเลยครับ
ดีคือถ้าเราตั้งใจจะบวชเนี่ย ผลบุญที่ที่เราทำนะครับก็จะเผื่อแผ่ไปถึงเขาเหล่านี้เขารับรู้แหละเพราะว่าฟังเรื่องราวมาทั้งหมดครับมันมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะเพียงแต่ว่าบางบางตนอย่างที่เราเคยคุยกันหลายๆครั้งตอนที่เขาเสียชีวิตไปตอนที่เขาตายไปจิตสุดท้ายของเขาตายไปแบบไหนเนี่ยเขาก็จะมาปรากฏตัวอย่างนั้นเขาไม่รู้หรอกครับว่าตัวเขาจะออกมาได้น่ากลัวขนาดไหนอย่างเช่นที่บอกว่าเดินห่มผ้าขาวแต่ไม่มีหัวเนี่ยถ้าจิตไม่แข็งนะเรียบร้อย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้โห
เออ
นึกนึกถึงผมยังขนลุกอยู่เลยเนี่ยพี่แจ๊ค
ครับ เออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราลูกผู้ชายอย่างเรา นะครับผู้ชายอย่างเราถ้าจะบวชทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ขอให้ตัวเราตั้งใจที่จะบวชจริงๆอย่าบวชเพียงเพราะว่าบวชไปงั้นๆล่ะให้พ่อแม่แค่สบายใจอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคุณผู้ชมผู้ฟังนะต้องตั้งใจจริงๆเลยนะแล้วเราจะได้ผลบุญเนี้ยนะครับส่งเสริมให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเราด้วย
ครับ ครับ
เนาะ
ใช่ครับ
เออโอเคแล้วก็อยากจะบอกว่าคุณน็อตถ่ายทอดเรื่องออกมาได้
ครับ
smooth ได้ดีมากๆเลยคุณน็อต
ครับขอบคุณมากครับคุณแจ็ค
นะฮะขอบพระคุณเช่นกันนะครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ